ตอนนี้ฮะผมทำสมาธิเสร็จละ นะครับ การที่เรามาในสถานที่ธรรมชาติอย่างนี้นะครับแล้วห่างไกลผู้คนเนี่ย มันช่วยในการฝึกสติ นะครับ บางครั้งการมาที่เนี่ย มันไม่ สงบเหมือนอยู่ที่บ้านนะครับหรืออยู่ในที่ที่คุ้นเคย เพราะว่าเวลาเราอยู่ในที่คุ้นเคยอ่ะมันจะมี พื้นที่ที่เราคุ้นชินเนาะ เรารู้สึกถึงความปลอดภัย มั่นคงเราถึงนั่งสมาธิได้นิ่งสงบ แต่พอเรามาอยู่ในสถานที่แบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าเสียงอ่ะ มันจะมาตั้งแต่ ด้านหลัง ด้านหน้า รอบทิศทางไปหมดเลยนะครับ รอบทิศทางไปหมดเลย เป็น8มิติเลยนะครับบางทีก็มีเสียง ปลา ดีดขึ้นมาปุ๊บ บางทีก็มี เสียง ผึ้ง นะครับ ทำให้ประสาทสัมผัสของเราอ่ะทำงานได้ไว นะครับ การที่มันทำงานได้ไวอ่ะมันหมายความว่าจิตของเรามันวิ่งไปจับปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนะครับ พอเราทำสมาธินะครับจิตมันเปิดเนี่ย เราจะครอบคลุมพื้นที่นี้ทั้งหมด พอครอบคลุมพื้นที่นี้ทั้งหมด ถ้าบางคนสติไม่เท่าทันเนี่ย จะทำให้เกิดการฟุ้งซ่าน ความกลัว ความตื่นตระหนกได้ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเวลากลางคืนนะครับ หรือการที่ เรามี ความเชื่อหรือบางสิ่งบางอย่างเรื่องผีสาง เรื่องเล่าต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราปรุงแต่งสิ่งที่เกิดขึ้นให้เกิดความกลัวได้ นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับสอบถามว่าถ้าเกิดเรานั่งนานๆแล้วเนี่ยเกิดเห็นภาพที่ไม่ดีภาพอุบัติเหตุภาพ ความเจ็บปวดในอดีตนะครับเราควรทำยังไงนะครับการที่เราเห็นนะครับเพราะว่าจิตตั้งต้นของเราแท้เดิมนะเป็นจิตที่ใสบริสุทธิ์นะครับทีนี้เนี่ยพอเราเกิดประสบการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะทั้งประสบการณ์ดีหรือประสบการณ์ไม่ดี มันก่อให้เกิด ความเชื่อนะครับ และความเชื่อนั้นมันจะทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับโลภโกรธหลงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเหมือนน้ำใสๆถูกน้ำกาแฟเติมเข้าไปเรื่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆความใสของเรามันจะลดน้อยลงลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ใสแล้ว เมื่อเราทำสมาธิเนี่ย นะครับมันทำให้ เรารู้ตัวว่าไอ้น้ำของเราเนี่ย มันขุ่น นะครับนั่นคือการตระหนักรู้ว่าเฮ้ย มันขุ่นแล้วนะมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะอารมณ์ของเรามันคุมาคุที่จะ ฟาดฟันคนอื่นละ นะครับทีนี้เนี่ยพอเรารู้ตัวเนี่ยมันก็จะมีอีกภาคหนึ่งก็คือว่าเราจะเห็นความมืดของเรา ความมืดก็อาจจะเป็นความกลัว นะครับความเชื่อการยึดติดบางสิ่งบางอย่างซึ่งพอจิตมันนิ่งเนี่ย น้ำที่มันเคยเข้มเนี่ยมันจะเริ่มจางลง เราเริ่มเห็นแล้วว่า ความใสเป็นยังไง ความมืดเป็นยังไง ทีนี้เนี่ยในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันมีตะกอนจิต เมื่อเราทำสมาธิในระดับหนึ่งเนี่ยตะกอนจิตมันจะถูกยกขึ้นมายกขึ้นมา เพื่อให้เราเห็น การเห็นเนี่ยเพื่อให้เราได้เรียนรู้กับมัน ได้ยอมรับกับสิ่งที่มันเคยเป็น ได้ยอมรับกับสิ่งที่เห็นเพราะมันเป็นอดีตไปแล้ว สิ่งที่เราทำได้นั่นคือเห็น นะครับยอมรับมันแล้วก็ปล่อยออกไปปล่อยออกไป บางคนเห็นปุ๊บกลัว นะครับพอกลัวปุ๊บเนี่ย ก็ปิดตรงนี้ซะ แล้วพอนั่งอีกก็เห็นอันนี้อีกคำแนะนำแรกคือเห็นก็ปล่อยมันเห็นครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ สักพักหนึ่งมันจะหายไปตามกฎไตรลักษณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทุกอย่างมันจะหายไปมันจะเป็นอนิจจัง พอเรื่องนี้มันหายไปมันก็อาจจะมีเรื่องใหม่เกิดขึ้น อาจจะเป็นอุปนิสัยใจคอของเรา การที่เราอาจจะไปทำร้ายคนอื่นหรือถูกทำร้ายมันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็เห็น เสร็จแล้วเนี่ยปล่อยมัน หรือ เรากำลังเคยทำให้กับคนอื่น นะครับเราก็อภัยให้กับตัวเองไม่รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับมันเป็นการที่เราค่อยๆเติมความใสให้กับน้ำของเรา นะครับการทำสมาธิเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดร.โจหรือวิธีการใดวิธีการหนึ่ง เราเหมือนกำลังเติม นะครับเติมน้ำใสลงไปเรื่อยๆเติมน้ำใสลงไปเรื่อยๆมากกว่าที่เราจะเอาช้อนเนี่ย ไปตักน้ำเพื่อเอาความดำนั้นออกมันไม่สามารถทำไปได้ เราควรที่จะเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วความใสมันจะเพิ่มขึ้นในขนาดเดียวกัน ตะกอนพวกเนี้ยที่มัน ฟูขึ้นมาเนี่ยเราก็ปล่อยมันปล่อยมันนะครับเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วมันจะใสขึ้นเรื่อยใสขึ้นเรื่อยๆนะครับการที่ผมมาที่เนี่ยผมอาจจะฝึกสมาธิได้ระดับหนึ่งนะครับแต่พอผมมาในสถานที่ไม่คุ้นเคยเป็นสถานที่เปิดโล่ง นะครับอยู่ในธรรมชาติซึ่งในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีสัตว์มากมาย นะครับพอผมนั่งสมาธิปุ๊บ นะครับ บางทีก็มีเสียงนก นะครับเสียงแมลงเสียงน้ำที่ดีด สติเนี่ย เราจะจับพวกนี้ไวมาก นะครับไว แต่พอเราจับเนี่ย ถ้า จิตของเราเนี่ยมันจะดึงความทรงจำของเราว่าไอ้นี่มันคืออะไรไอ้นี่มันคืออะไรถ้าเราเห็นมันแล้วเช่นเสียงดีดน้ำปุ๊บเนี่ยรู้ว่ามันเป็นปลาเราก็เห็นว่าเป็นปลาก็ปล่อยมัน มันก็จะไม่มีผลต่อเราแต่ถ้า บางคน นะครับเห็นแล้ว เข้าไปปรุงแต่งมันนะครับการปรุงแต่งก็เหมือนกับว่า เรามาอยู่ในสถานที่ธรรมชาติตรงนี้เสียงตรงนี้ เสียงผีหรือเปล่าเสียงปีศาจหรือเปล่า เสียงงูหรือเปล่าเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันกลัว คือตัวเรานะครับกลัว มันก็จะเอาตัวเนี้ยไปปรุงแต่งให้สิ่งนั้นน่ะมันขยายตัวมากขึ้น นะครับมีอิทธิพลกับเรามากขึ้น แต่เมื่อใดก็แล้วแต่นะครับเราเห็นมันแล้วเราก็ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วเราก็ปล่อยมันการมีอิทธิพลของสิ่งนั้นมันจะหายจากชีวิตของเราไปเลย นะครับเราจะไม่กลัวสิ่งนั้นอีกเลย เพราะสิ่งหนึ่งที่ มนุษย์ทุกคนน่ะแสวงหาคือความปลอดภัยและความมั่นคง การที่เรามี สันติสุขหรือความนิ่งสงบข้างในก็คือการฝึกให้เรามีความมั่นคงที่อยู่ข้างในใจของเรา นะครับสภาวะข้างนอกจะไม่มีผลกับเรา และเมื่อเราเข้าอยู่ในความสงบสันติสุขนั้นแล้วเนี่ยครับ จิตใจของเราจะเบิกบานขึ้นใจของเรา นะครับ มันจะใสขึ้นนะครับพอมันใสขึ้นมันจะเกิดปัญญาเอง นะครับเหมือนผมเข้าใจว่าผมต้องทำยังไงกับสภาวะนี้นะครับผม คลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับก็ให้ใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำสมาธิเทคนิคต่างๆนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ทักถามผมได้นะครับแค่นี้แล้วกันนะครับ ธรรมชาติโคตรดีเลยโอเคนะครับบ๊ายบาย